ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดาต้า คนสวย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า School Girl Simulator อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเล่นด่านยากยากที่สุดของทุกคนด้วยนะคะ เรามาเล่นกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคน เราต้องกดคำว่า jump เพื่อที่จะเป็นด่านโรบอกนะคะ อุ๊ย เฮ้ยเล่นได้สบายอ่ะ โอ้ยมันเป็นการสุ่มอ่ะทุกคน มันจะเป็นการสุ่มมั่วๆเนาะ อุ๊ย เล่นดีอ่ะ อู้ ดีอ่ะ แล้วก็เข้าด่านเลยนะ เฮ้ย อันนี้ด่าน2แล้วนะทุกคน คือจะฝนตกอะไรตอนนี้ โอ้โห นี่ดูสิ เราขนาดการแต่งตัวนี่ หูฟังแมวนะจ๊ะ เป็นไง นี่ เราก็จะกลายเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดของเรา ในตระกูลบ้านของเรานะจ๊ะ รู้ไหมคะว่าการเปลี่ยนตัวละครมันจะแบบว่า ท่าทางมันจะ เปลี่ยนตัวละครได้เนาะ ทุกคนเราทำไม่ได้น่ะ ใครทำได้ นี่ เขาบอกว่าทาบุโกะ นิทูบิบาโกะนะคะ เคยเล่นญี่ปุ่น เขาจะไม่ได้เล่นกันอย่างนี้นะ เขาบอกว่าให้เล่นอย่างนี้ ด่านที่2นะหน้าที่3แล้วนะครับ เล่นออปปี้ในโรงเรียนนี้แหละ คือแบบว่าสนุกมากๆเลย เราก็จะแบบว่า สนุกมากๆเลยอะเราไป ดูสิว่าเราสามารถเล่นด่านได้ไหม เราเล่นด่านได้เลยเนาะ เราจะเล่นอะไรดีหรอ เอางี้ดีกว่า เราจะเล่น เราเล่นออปปี้ได้ คือเราทำได้อยู่แล้วนะ เล่นได้เลยนะ <gasps> โอ้โห เล่นดีมาก ทุกคนนะคะ ทุกคนเรามีข้อที่จะแบบข้ออ้างนิดนึงนะ ก็คนมันจะเล่นเกมแล้วมัน โอ้ย มีเสียงรบกวนขออภัยทุกคนด้วยนะ โอเค ฟังกัน วิกระโดดไปไหนเนี่ย โอ้แม่เจ้า เฮ้ย ใครจะกระโดดได้ถึงสูงนั้นได้นะ เราสูงด่านที่สอนแล้วเนี่ย ดูดิ ใครสูงได้ เฮ้ย เราเพิ่งได้แค่นั้นเอง นี่ เราจะมาเล่นกัน นี่ก่อนอื่นเลย เราจะเลือกสีนี้นะคะ ก็ขี่สิคะ โอ้โห เราจะส่งกระโดดถึงนั้นหรือเปล่า ไป แล้วก็กดจ้ำนะคะ กด R แล้วก็กดจ้ำ มันจะไม่สามารถกดได้เนาะ โอ้ เล่นสบายน่ะ เขาบอกว่าเคยเล่นไหม เป็นสเก็ตบอร์ดของเราวิโอ้ยโอ้ยดูซิว่าเราสามารถเดินบันไดได้ไหม ว่าเราจะเดินไปโรงเรียนได้ไหมอะ กดตรงไหนคะทุกคน เราต้องกดที่แก๊สสิคะ สำหรับใครที่มาใหม่เล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวเราสอนให้นะ กดตรงนี้เลยค่ะแม่ เอ้ย อันนี้มันอาจจะควบคุมยากนิดนึงเนาะ นี่ไง ควบคุมได้แล้ว ควบคุมโคตรยากเลยอะ เมื่อเราจะควบคุมยาก ถ้าเราใช้อันนั้นนะ มันจะ ควบคุมยากมากๆ อุ๊ย ขอโทษนะรุ่นพี่ sorry นิดนึงอ่ะ อุ๊ย เราสามารถเข้าไปนั่นได้ด้วยนะ อุ๊ย นี่ โอ้ อุ๊ย ขอโทษนะเพื่อน นี่เราจะสามารถเดินบันไดได้ไหมเฮ้ยเดินมันติดตรงนี้อ่ะ มีรุ่นพี่เยอะด้วยนะในโรงเรียนนี้ <gasps> คือเราจะเป็นรุ่นน้องในโรงเรียนนี้ได้ไหมเฮ้ย เราสามารถขึ้นบันไดที่ตรงนั้นได้เลย นี่สเก็ตบอร์ดของเราอุ๊ย รู้ไหมมันเป็นการลม มันจะเป็นลมอย่างนี้ นี่การเรียนมันสนุกนะ เฮ้ย สนุกก็โคตรสนุกนะแม่ อันอาจจะควบคุมยากเนาะ ควบคุมโคตรยากเลยอะ มันอาจจะยากกว่าเดิม แต่ว่า ในเกมซากุระเนี่ยคือแบบว่าจะ การขับรถนั่นน่ะ ควบคุมโคตรยากมากๆเลย เวลาเราเล่นน่ะ เนี่ย เราจะแบบว่า อุ้ย เดินชนเดินชนแล้วแม่ นี่เราจะถึงสูงนี้ได้ไหม ต่อไปนะจ๊ะทุกคน เราจะถึงกด ตรงไหน ไหนลองสระว่ายน้ำดิ เราจะกระโดดถึงร่มได้หรือเปล่า <gasps> คือแบบว่าเราจะไม่กล้ามัน จะแบบว่า นี่ดูสิ เราใส่ชุดเดรสสีขาวด้วย น่าจะเป็นการเหมาะกับงานแต่งของเรานะ เอ้ย เรากระโดดได้แค่นี้นะ เฮ้ย เราได้ เราทำได้ อุ๊ย ได้มาก แม่นมากเลยแม่ อุ๊ย ขออภัยนะคะ อันนี้สำหรับคุณรุ่นพี่ทุกท่านนะคะ โอ้ย อุ้ย ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก รุ่นพี่คะอย่าเตะหนูนะ แม่ เมื่อกี้มันก็ได้นะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ อุ้ย ได้แล้ว ดีอ่ะ โคตรดี สุดยอด ถ้าเรากระโดดไปที่ดาดฟ้าแล้วไปถึงนั่นมันน่าจะดีกว่าเนาะ ทุกคนคิดว่ายังไง ฝึกกระโดดด้วยการใช้ฝึกกระโดด ให้สูง ฝึกกระโดด และไอ้ที่เผาศพนั่นน่ะ เราทำได้ไหม เรากระโดดถึงไหม ไม่ถึงนะครับแม่ อุ๊ย กระโดดก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก อุ๊ย มันจะเป็น เฮ้ย เรากระโดดถึงได้อ่ะ ปะ เราไปทำบั๊กกัน ทำบั๊กแล้วเราจะสามารถกระโดดถึงได้ไหม อ่ะ เราไปลองทดลองกัน ใครอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มาด้วยนะ มันจะกลายเป็นบั๊ก โอ้โห ตัวยืด เฮ้ย บั๊กเกินไปไหมเนี่ย นี่นะ เขาบอกว่าให้เราขึ้นไปที่เก้าอี้ แล้วเราจะสามารถกระโดดได้หรอ เฮ้ยจริงนะสิ อ่ะ เขาบอกว่าให้กดตัว B แล้วก็ นั่ง เฮ้ย มันไม่สามารถกระโดดได้ถึงได้อ่ะ อ่ะ เราใช้ตัวยืดนี้กระโดดได้ไหม <gasps> โอ้ย ตัวยืด แล้วใช้ตัวยืดนี้มันจะกระโดดได้ไหม หุยเหมือนตัวมาปลาหมึกเลยอะ แต่ว่าเราต้องรีบไปแก้บั๊กก่อนนะคะ ก่อนที่คนอื่นจะบอกว่าตัวอะไรนี่ เดี๋ยวคนจะ ถามเรา นี่เราต้องรีบไปแก้บั๊กมันด่วน ต่อไปนะครับทุกคน เราก็จะมาฝึกทดสอบว่าเราสามารถถึง กระโดดถึงตึกนี้ไหม เริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวยืดมันจะไม่สามารถตัวกระโดดได้นะจ๊ะทุกคน ตัวบั๊กตัวยืดยืดนั่นน่ะ มันจะไม่สามารถตัวกระโดดได้มันได้นะ เฮ้ย เหมือนตัวเราเล่นออบบี้เลยอ่ะ อุ้ย ล่วงไหม ไม่ล่วงนะครับ เหมือนเล่นโรบอกเลยอ่ะ มันจะคล้ายๆโรบอกเนอะ ใครเคยเล่นบอกมาด้วยนะ สำหรับใครที่มาใหม่หรือไม่รู้จักเกมนี้เรามาเล่นกัน เราสอนนะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องเลื่อนโทรศัพท์ ปัดหน้าจอแล้วตัว L ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ต้องแตะตัวหน้าจอตัว L มันจะ แล้วก็เลื่อน แล้วมันจะได้ทางซ้ายทางขวาทางขวาซ้ายขวาขวาขวา แล้วก็เหมือนตัว L นะ ก็คือหมุนกล้อง อันนี้ตัว Y มันจะมีตัวเลือกให้เรากดอะไร นี่คือตัวเตะนะ อันนี้ตัว A ได้แล้วนะ เฮ้ยทุกคน เราสามารถกดอุ้ม ถ้าเราเอารุ่นพี่ไปอุ้มนั่นน่ะ เราอาจจะ ได้ เราไม่เอาตัวนี้ดีกว่า เราจะอุ้มรุ่นพี่เนาะ รุ่นพี่ เนี่ย รุ่นพี่เรา เอ้ย อันนี้เพื่อนเรา ถ้าเราอุ้มรุ่นพี่นะคะ รับประกันได้ว่า ดีอ่ะ โคตรดี เราเอารุ่นพี่ไป ดูถึงตรงนี้ได้ไหม เนี่ย ทำได้น้อง เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เราว่ามา เล่นนี้มันจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เฮ้ย เราเอานี้ไปกระโดดออปปี้ได้ว่ะ ไปเล่นดีกว่า ทุกคนลองเล่นดู แต่ว่ามันจะใกล้คลิปใกล้จบแล้วนะ โอเค ดูเรื่อยๆ เอ้ย ได้อ่ะ โอ้โห สุดยอด เหมือนการเล่นกระโดดได้เลยนะ แต่ถ้าเราอุ้มรุ่นพี่ไม่ได้นะครับ ตัวหนักเกิน เราต้องใช้ตัวเองกระโดดเท่านั้น ไหนลองเอารุ่นพี่ไปกระโดดถึงนั่นสิ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย เอ้ย มันไม่ได้นะครับทุกคน ถ้าเราเอานี้ไปเล่น รุ่นพี่จะล้มไหม โอ้ย รับประกันเลย อุ๊ย อุ๊ย อุ้มรุ่นพี่คนนี้ก่อน อุ๊ย ถ้าเราใช้สตัมป์เนี่ยมันจะลำบากมากๆเลยนะ นี่ ฝึกกระโดด นี่ เห็นไหม นั้นเราขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กดติดตามช่องดาต้าคนสวยได้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปอีกต่อไปด้วยนะ